สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้บายนิตยานะคะสำหรับคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในเรื่องของต้นไม้ กับการขอหวย กับการเสี่ยงโชค การขอตัวเลขเพื่อไปเสี่ยงโชคนะคะ ตัวนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่มีมาช้านานสำหรับสังคมไทยนะคะ ที่เชื่อในเรื่องของการเสี่ยงโชค แล้วขอหวยกับต้นไม้นะคะสำหรับคลิปนี้พินิจนะคะก็จะมีคาถาที่ขอหวยกับต้นไม้โดยเฉพาะ นะคะ ก็จะมีพระคาถามาให้เพื่อนๆนะคะได้รู้จัก และนำไปท่องก่อนขอหวยนะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูต้นไม้มงคลที่ สามารถขอหวยได้นะคะ เป็นที่ นิยมโดยทั่วๆไปดูชนิดแรกเลยนะคะ ตัวนี้เรียกว่าต้นเศรษฐีวินสันนะคะ เศรษฐีวินสันเป็นต้นไม้มงคลที่สามารถ ขอหวยได้นะคะ อันนี้ ก็ให้ขออาช่วงที่เศรษฐีวินสันออกดอกก็ยิ่งดีนะคะ ในการขอเลขขออาความโชคดีจากต้นเศรษฐีวินสันนะคะ ต่อมานะคะ ต้นนี้เรียกว่าต้นกวักมรกตนะคะ เป็นต้นไม้ที่เสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลขโดยเฉพาะยิ่งออกดอกยิ่งดีนะคะ ขอตอนที่ออกดอกนะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดที่นิยมขอเลขขอหวยกันนะคะ และชนิดที่สามนะคะ ต้นนี้เรียกว่าต้นเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะ เศรษฐีรวยไม่เลิกก็นิยมกันอย่างมากนะคะ ช่วงที่ออกดอกก็ขอเลขได้เลยนะคะ และชนิดที่สี่ต่อมา ต้นนี้เรียกว่าต้นพญานาคราชเสริมบารมีอำนาจนะคะ เสริมโชคลาภเงินทองก็ขอเลขขอหวยได้ และถัดมาต้นนี้เรียกว่าเศรษฐีกอดทรัพย์กอดไว้แน่นๆนะคะ ก็ขอได้ อันนี้ก็เป็นนางกวักนะคะ กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภมาให้กับผู้ปลูกนะคะ ขอเลขได้เช่นกันค่ะ และสำหรับคลิปนี้ไม้มงคลตัวสุดท้ายที่จะ ขอเลขขอหวยได้นะคะ ก็คือต้นพญากาหลงนะคะ เป็นเมตตามหานิยม และเป็นไม้มงคลที่เสี่ยงทาย ในเรื่องของตัวเลขได้เป็นอย่างดีนะคะ เอาละค่ะ ก็มาดูพระคาถากันเลยนะคะ ก็ให้ เพื่อนๆตั้งจิตให้เป็นสมาธิจุดธูปห้าดอกหรือเก้าดอกก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ตั้งนะโมสามจบก็ ว่าตามพินิจได้เลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา นะมะพะทะจะภะกะสะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวา ขมามิหัง สัมปติชามิ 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 ก็ทำจิตให้เป็นสมาธินะคะ เพ่งไปที่ต้นไม้มงคลของเราเพื่อการขอเลขขอหวยนะคะ ก็มีโชคมีลาภก็จะเห็นเป็นตัวเลขแห่งความโชคดีออกมานะคะ ตัวนี้ก็ เป็นการขอหวยจากต้นไม้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ พี่นิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่นิตยาด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไม้มงคลจะเป็นในเรื่องใดนั้นก็กดติดตามเอาไว้นะคะ ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่นิดจะมานำเสนอไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ